สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็คือเราจะพามาดู What's in my carry-on bag นะคะ ใบนี้คือใช้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ จะเป็นของ Cove Luggage คือแบรนด์เนี้ยเขาทำพวกกระเป๋าเดินทางต่างๆ ด้วยไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรคือมีหมดนะคะ แล้วก็เขาเพิ่งออกเป็น tote bag นะคะ จะเป็นกระเป๋าผ้าที่แบบเฮ้ยมันเหมาะกับการเดินทางมากๆจริง ๆนะคะ เราก็เลยคิดว่าตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตนะคะ เราก็จะมาแชร์กับทุกคนว่าเฮ้ยตอนที่เราขึ้นเครื่อง เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราพกอะไรบ้างเราเก็บอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็จะบอกว่าอย่างแรกนะคือกระเป๋าใบนี้ช่องเล็กช่องน้อยคือเยอะมากๆจริงๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ทำให้แบบสะดวกมากๆ คือเราว่ารวมๆกันมีน่าจะแบบเกือบถึง สิบ ช่องได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย คืออย่างแรกที่เราชอบมากๆ น้องกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็คือเขามีตรงตรงนี้เลย มันสามารถเสียบตรงที่เราลากกระเป๋าเดินทางได้นะคะสำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆ แล้วก็ต้องพก carry on แล้วรู้สึกว่าแบบหงุดหงิดที่จะต้องมีกระเป๋าสะพายด้วย แล้วเราจะต้องมีกระเป๋าลากใบเล็กที่เราจะต้องถือด้วย แล้วก็เอาหูกระเป๋าคล้องมันก็ไม่ค่อยยึดติดกับกระเป๋าเดินทางสักเท่าไหร่นะคะ ก็คืออันนี้ฟังก์ชันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่ใช้ตลอด แล้วก็ด้านหน้านะคะ เราก็จะใช้อะไรที่เราหยิบบ่อยที่สุด ซึ่งก็คือมือถือนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็พกอยู่ สอง เครื่องด้วยกันนะคะ จะเป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะคะ ใครที่กำลังรอรีวิวนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้มาแน่นอนนะคะ แล้วก็ Z Flip ห้า นะคะ เป็นอะไรที่ใช้บ่อย คือเราเป็นคนที่พกมือถือหลายเครื่องมาก แต่ละวันนะเราจะพกประมาณ สองถึงสาม เครื่อง แต่ตอนนี้อยู่ภูเก็ตนะคะ ก็จะพยายามพกแค่ สอง เครื่อง เพราะว่ามันหนักจริงๆ บางทีก็จะมีพก iPhone สลับสลับบ้าง เพราะว่าแล้วแต่การใช้งานของแต่ละวัน อย่างตัวนี้เราจะใช้เป็นเครื่องหลักนะคะ แล้วก็ตัวนี้ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ถ่ายงานเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สามารถเขียนงานแก้งานอะไรได้ อย่างเมื่อวานนะคะ มีไป training พนักงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ใช้แบบเยอะมากๆ คือ มันก็เหมือนแบบแท็บเล็ตเลยอะเราว่าไซส์มันใหญ่ดี จอชัดนะคะ แล้วก็คือเรามีรีวิวนู่นนี่นั่นใน Instagram เรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ follow Instagram กันนะคะ สามารถไป follow กันได้ทั้งสอง account เลย เราจะมีการ sharing ผ่าน story เรื่อยๆ บางทีอาจจะไม่ได้มาแบบรีวิวเป็นคลิปเต็มใน YouTube นะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะ ช่องต่อไปนะคะก็คือจะเป็นพวกกุญแจรถต่างๆนะคะ หรือว่ากุญแจบ้านอย่างถ้าอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยเราใช้กระเป๋าใบนี้ออกไปเราก็จะพกกุญแจบ้าน แต่ว่าอยู่ภูเก็ตก็คือกุญแจรถอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เปิดบ้านอะไรได้หยิบได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็อ่ะมาดูข้างในกันคือแบบของมันเยอะมากๆ แล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆเกี่ยวกับรุ่นนี้คือเขาจะมีช่องใส่แล็ปท็อปด้วยนะคะ นี่เขาจะเป็นช่องแยกแล้วมันก็จะมีแผ่นบุนิ่มๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันกันกระแทกกับสิ่งอื่นๆในกระเป๋า แล้วก็จะมีแถบที่เป็นแบบฟึบๆอย่างนี้นะคะ ปิดเอาไว้ด้วยแล้วก็จะสามารถพกแล็ปท็อปได้โดยที่ไม่ต้องใส่ sleeve แยกอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างตัวนี้เราก็ใช้เป็นตัว MacBook Air อยู่นะคะ แล้วก็ มีติดแม่เหล็กมอฟนะคะ เอาไว้ติดกับ MagSafe มือถือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ใช้มือถือควบคู่กันไปกับการใช้แล็ปท็อปได้ง่ายๆ เวลาต้องทำงาน ส่วนตัวนะคะ พวกแบบที่ชาร์จนู่นนี่นั่นอะไรหรือว่า external battery ที่มันต้องหนักๆอ่ะเราจะใส่ไว้ใน carry on ที่เป็นกระเป๋าลากนะ เราจะไม่ได้ใส่อันนี้เพราะเรารู้สึกว่าจะพยายามให้กระเป๋าแบบไม่หนักมากที่สุด เพราะว่ามันจะทำให้ปวดไหล่ปวดหลังได้นะคะ ส่วนในอีกช่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ จะเป็นช่องเล็กที่เป็นช่องซิป อันนี้เราจะใส่กระเป๋าสตางค์นะคะ อันนี้จะเป็น card holder ของ Chanel นะคะ อันนี้กลับมาใช้อีกแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นไซส์ที่แบบพกพาง่ายดี ไม่ว่าจะเป็นวันที่เราจะต้องแบบไปอีเวนต์หรือว่าจะไปไหนก็ตามก็เลยใช้อันนี้ยาวๆไปเลย แต่กำลังคิดว่าอยากซื้ออันใหม่แล้ว เพราะว่าสภาพน้องเยินมาก ทั้งรอยขีดข่วนทั้งนู่นนี่นั่นรู้สึกว่าคุ้มเกินคุ้มแล้วใช้มาประมาณ สิบ ปีได้แล้วมั้งอ่ะแล้วก็จะมีแมสนะคะสำหรับแบบเปลี่ยนเวลาขึ้นเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะ กันลืม ต่อมานะคะ นอกจากช่องซิปตรงนี้แล้ว เขาก็จะมีช่องเล็กที่อยู่ติดกับช่องซิปอีก สอง ช่อง ซึ่งเรารู้สึกว่าเออได้ใช้เยอะกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่าเอ้ยช่องเยอะขนาดนี้จะเอาไปทำอะไร แต่ว่าบางทีเวลาเราเดินทางเราไม่ต้องการจะพกแบบกระเป๋าแยกเยอะๆ อย่างเช่น ที่ใส่แว่นซองใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับทริปนี้นะคะ เพราะว่าเราพกแบบแว่นกันแดดที่มีเคสแล้ว เราก็เลยจะไม่ใส่เคสแว่นตาที่แบบแว่นทำงานนะคะ เราจะใส่ sleeve อันนี้ไปเลย แต่ก็ต้อง make sure นะว่าในกระเป๋าไม่มีอะไรแข็งๆ มาต่อที่แว่นกันแดดนะคะ อันนี้ของ Christian Dior นะคะ ได้มาจากทริปที่ไปฝรั่งเศสมา อันนี้คือดีมากๆ เรารู้สึกว่าคนหน้าเล็กไม่มีดั้งอะไรเงี้ย ก็ยังใส่ได้อยู่ คือมันไม่ตะโกนแบรนด์เนมจนเกินไป แล้วก็เรารู้สึกว่าแว่นกันแดดที่เราหยิบมาใส่มากที่สุดส่วนมากมันจะเป็นลายเนี่ย ต่อมานะคะ ก็จะเป็นสัพเพเหระทุกสิ่งใดๆอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เราก็จะใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นกระเป๋าจาก Diptyque นะคะ อันนี้ได้มาตอนเดินทาง business class ก็เลยเก็บเอาไว้รู้สึกว่าเออมันง่ายดี เวลาเราจะพกไปห้องน้ำแล้วก็ถือแบบจึ๊ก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 อย่างนี้ไปเลยง่ายดีนะคะ ด้านในก็คือจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆ ลิปทรงลิปสติก hand cream นะคะ อันนี้เรามี hand cream ของ Tamburins ซึ่งแบบปีนี้อีกหนึ่งในเป้าหมายก็คืออยากจะทา hand cream ให้บ่อยขึ้น เพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบมือแห้งแล้วก็แบบ cuticles คือแห้งลอกแล้วเป็นคนชอบแกะด้วย มันก็เลยจะแบบรู้สึกว่ามือไม่ค่อยสวยก็เลยอยากที่จะพัฒนาส่วนนี้มากขึ้นนะ มาในส่วนของลิปสติกกันบ้างนะคะ ตอนนี้มีอยู่สี่แท่งนะ จะมีของ ทรี ซี อี อันนี้จะเป็น base ที่เป็นแบบ nude nude ส้มๆนะคะ แล้วก็มี BURBERRY นะคะ สีนี้ก็ใช้บ่อยจะเป็นสีแดงอมน้ำตาล แล้วก็จะมี gloss นะคะ มี gloss สองอัน จะเป็นของ Akins อันหนึ่ง อันนี้ก็ใช้บ่อย จะให้ลุคฉ่ำๆนะ เคยสอนทาไปใน Instagram Reels นะคะ สามารถไปดูกันได้ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นลิปที่แบบดังมากของแบบปีที่ผ่านมาและยังดังอยู่ในปีนี้นะคะสำหรับ Tarte Maracuja นะคะ ก็คือแบบนี่จะเป็นอย่างนี้ ทาแล้วปากแววสุดๆนะคะ แล้วก็จะแบบ กดกดขึ้นมาเป็นสไตล์ปากกาแบบนี้ อุ๊ย ยังไม่หมดมีอีกหนึ่งนะคะ Fenty Beauty นะคะ รุ่นนี้รู้สึกไม่ค่อยดีกับการพกพาเท่าไหร่ เพราะว่ามันชอบแบบกระเด้งออกมาเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ nude nude ประมาณนี้ก็คือทาง่ายดีค่ะ ต่อมานะคะ <laughs> เราก็มีมีเงิน Australian dollar ที่แบบยังไม่ได้เก็บ แล้วก็มี Eucerin นะคะ อันนี้จะเป็น sunscreen เพราะว่าช่วงเดินทางจะต้องมีกันแดดไว้ตลอดไม่ว่าจะเป็นกันแดดแบบน้ำทาง่ายๆ หรือว่าจะเป็นกันแดด stick ที่แบบสามารถ reapply ได้ระหว่างวันนะคะ อย่างทริปนี้ก็คืออันนี้มันใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามีโอกาสที่จะแบบไปออกเรือไป outdoor อะไรเงี้ย ก็เลยใช้เป็นอันนี้นะคะ คือเนี่ย คือจะหมดมากๆแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Eucerin Hydro Protect นะคะ Ultra Light Fluid นะคะ ให้ดูเนื้อเลยแล้วกัน เฮ้ย จะหมดจริง นี่เป็นประมาณนี้ มันก็จะมีความมันนิดนึง แต่ว่าสำหรับคนที่แบบเล่นกีฬาชอบอยู่ outdoor อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น waterproof อะไรด้วยนะคะ ก็รู้สึกทาแล้วรู้สึกว่าฮึบมั่นใจดี ต่อมานะคะ เข้าสู่โซนสาระกันบ้าง นั่นก็คือนี่เลย สิ่งที่เราต้องพกทุกครั้งเวลาเราเดินทางก็คือหนังสือและ journal นะคะ ก็เป็นคนที่ชอบที่จะมีoption ในการแบบว่า เฮ้ย ฉันจะ input หรือ output input ก็คือการเติมความรู้ด้วยอันนี้ output ก็คือการเขียนระบายด้วย journal นะคะ ก็สำหรับ journal ที่เราใช้อยู่อันนี้ก็จะเป็นของแถมอีกแล้ว คือเราได้มาจากตอนเราไป press trip กับแบรนด์ ASICS นะคะ ก็จะเป็น journal ของ Moleskine แล้วก็มีปากกาด้วยก็รู้สึกว่าเออใช้ง่ายดี แล้วก็ปีนี้จะเลิกซื้อโน้ตบุ๊ก planner ต่างๆ ก็คือจะใช้ของที่มีอยู่ให้หมด ซึ่งอันนี้ก็คุณภาพดีมากๆ ได้หยิบมาใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออ ต้องใช้ให้หมดแหละของมันคุณภาพดีเนาะใครที่ไม่มีโน้ตบุ๊กอยู่ที่บ้านก็เอาจริงๆแนะนำแบรนด์นี้อยู่นะคะ ก็คือ Moleskine นั่นเอง คือกระดาษมันก็เป็นสีอ่อนๆ แบบว่าเออถนอมสายตาแล้วก็เขียนง่าย ต่อมานะคะจะเป็นหนังสือซึ่งเราพยายามเลือกเล่มที่มันไม่หนักมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าถามว่าอันนี้หนักไหมก็หนักแหละ แต่ว่ามันเป็นเล่มที่ถ้าเทียบกับเล่มอื่นอะเล่มนี้คือเล็กสุดแล้วที่เราซื้อซื้อมาช่วงนี้นะคะ กับ Healing is the New High นะคะอันนี้หนังสือของ Vex King นะคะ จะเกี่ยวกับแบบ emotional trauma ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเคยเจอประสบการณ์ที่แบบกระทบจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็กในวัยผู้ใหญ่กับครอบครัวกับความรักกับความสัมพันธ์รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นหนังสือที่แปลกใหม่ เราไม่เคยอ่านเรื่อง healing มาก่อนเรื่อง inner work มาก่อนสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออสนใจ เดี๋ยวจะอ่านให้จบแล้วก็จะมีอยู่ในรีวิวหนังสือ อี พี หน้าแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นที่ชาร์จแบตมือถือนะคะอันนี้ก็ง่ายๆเลยเป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องมือของ Content Creator ที่ต้องพกนะคะ ก็คือสามารถเสียบ เอส ดี card แล้วก็เอาเข้าคอมได้เลย ก็เป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆ หาซื้อได้ตามร้านแบบ ไอ ที ทั่วไปนะคะ จะหมดแล้วทุกคน ต่อมานะคะในช่องเล็กที่ใกล้ๆช่องซิปเมื่อกี้ลืม ก็จะเป็น AirPods คนดีคนเดิมนะคะ ที่ใช้มาเป็นเวลาหลายปีมากๆแล้ว เป็นของขวัญชิ้นแรกที่สามีซื้อให้ตอนเป็นแฟนกันนะ ก็น่าจะประมาณ สาม ปีแล้วล่ะ ก็คือน้องก็คือถึกถึกทน แล้วก็ดูดิสภาพคือเยินสุดๆ แล้วก็ไม่เคยคิดจะซื้อเคสมาใส่ด้วย แต่ว่าปีนี้อาจจะต้องใส่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าน้องมอมสุดๆแล้วนะคะ ใครมี ร้านแบบเคส AirPods แบบน่ารักน่ารักแนะนำนะคะ สามารถแปะไว้ในคอมเมนต์ได้ อ่ะ ต่อมานะคะ ของฮิวใจ ซึ่งก็คือเทนเทนเทน ยาหอมนั่นเองนะคะ อันนี้ได้มาจาก R A D A Agency นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ คือน่ารักมากแล้วก็คือกลิ่นหอมมากๆ นี่ Reborn with this นะคะ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ packaging ไม่โบราณ อันนี้คือแบบดูดิ เราว่าเขาทำน่ารักมากๆเลย แล้วก็แบบถ้าถามว่าเออเวลาเดินทางเนาะมันอาจจะมีวันที่เราแบบไม่ได้รู้สึกแบบ my best รู้สึกว่าเอ้ยมึนๆ รู้สึกว่าแบบต้องการ refresh ตัวเอง อันนี้คือเปิดมาคือเอาอยู่มากๆเลยนะคะอ่ะ หมดแล้วทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ what's in my carry on bag นะคะ แล้วก็จริงๆ มันสามารถเอาไปเป็นแบบ work bag ได้นะ ถ้าเกิดที่ทำงานของทุกคนก็คือไม่ได้ซีเรียสมากเรื่องความ casual หรือ formal ใดๆนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่จุมากๆ หรือว่าคนที่เป็นแบบนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราว่าก็เหมาะนะ คือสามารถแบบแบกบ้านได้กับอันนี้ แล้วก็ใครที่เป็นนักเดินทางชอบ carry on นู่นนี่นั่น ต้องการกระเป๋าที่ใช้ควบคู่กับกระเป๋าเดินทางที่เป็น carry on ได้นะคะ ก็เป็นใบที่แนะนำมากๆเลย เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ใน description box ด้านล่างด้วยค่ะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ